หกข้อห้ามคนที่เป็นกรดไหลย้อน ข้อแรกหลีกเลี่ยงอาหารแสลงค่ะ อาหารแสลงของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ ดังนั้นพยายามสังเกตดูว่าตัวเองกินอะไรแล้วอาการกำเริบ แต่ถ้าตามมาตรฐานเลยนะคะ คนที่เป็นกรดไหลย้อนควรหลีกเลี่ยงอาหารรสจัดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเปรี้ยว เผ็ด เค็ม แล้วก็มันค่ะ ข้อที่สอง เครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนค่ะ การดื่มเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีน เช่นพวกชากาแฟเยอะๆ ก็จะกระตุ้นทำให้เกิดกรดไหลย้อนได้ค่ะ งดสูบบุหรี่ งดเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์รวมไปถึงพวกน้ำอัดลม แล้วก็เครื่องดื่มที่อัดแก๊สค่ะ ข้อต่อมานะคะ หลีกเลี่ยงการใส่เสื้อผ้ารัดๆค่ะ เพราะว่าทำให้เกิดแรงดันที่เยอะขึ้นค่ะ แล้วก็ดันกรดไหลย้อนขึ้นมาได้ค่ะ ข้อที่ห้า หลีกเลี่ยงการกินแล้วนอนค่ะ ก็เว้นระยะอย่างน้อยสัก สองถึงสี่ ชั่วโมงแล้วค่อยเอนตัวลงนอนนะคะ และข้อสุดท้ายอันนี้อาจจะไม่ใช่ข้อห้ามนะคะ แต่คนที่มีน้ำหนักเกินหรือ บี เอ็ม ไอ เกินนะคะ ควรที่จะลดน้ำหนักลงค่ะ เพราะว่าการที่เรามีพุงหรือว่าน้ำหนักเกินเนี่ยทำให้เกิดแรงดันในช่องท้องที่เยอะค่ะ